เพราะฉะนั้น สองมือของมึงคลานเข้ามา จากแทบเท้าของกูสุกี้แล้วกูจะยกโทษให้มึง
นี่หรือนักล่าอาณานิคมผู้เกรียงไกร ท่าน ทำให้คนฉัตรทวาย เกือบล่มสลาย ผู้คนล้มตาย เพราะมือที่เคยไหว กำดาบออกศึก ฆ่าพี่น้องฉัตรทวาย วันนี้แหละเป็นวาระสุดท้ายของท่านเราจะขอแก้แค้น
ฝ่าบาท ยอมแพ้เถอะพะยะค่ะ เราสู้เขาไม่ได้หรอกตอนนี้พระองค์ก็เหมือนลูกมืออยู่ในกำไก่
ลูกไก่ไปไหนครับ
เขาจะบีบก็ตายเขาจะคายแล้วก็ขี้แตก
ขายเราก็
ยอมแพ้เถอะพะยะค่ะ
คนอย่างกู กษัตริย์ชาตินักรบ ไม่มีวันยอมแพ้ และการกระทำของกูที่ผ่านมา กูภาคภูมิใจเป็นยิ่งนัก ที่กูได้ปกครองแผ่นดินพุกามประเทศ และที่สำคัญ สิ่งที่คนอย่างกูอรัมพยาไม่เคยลืมเลือน และเป็นหนึ่งสิ่งที่กูภาคภูมิใจมากที่สุด ก็คือการได้แผ่นดินฉัตรทวาย มาเป็นเมืองขึ้น และก็ฆ่าพวกชาวฉัตรทวาย ด้วยพระกรข้างขวาของกูนี่ไง
งั้นก็กูขอมังกรข้างขวามึงแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ชักด้วย ไอ้นุ้ยพาพกลับผู้การอยู่นี่เลย พวกท่าน